ปูอยู่พอดีครับผมกราบนมัสการครับปู
เออเริ่มก่อนเริ่มก่อน
โอ้
มันบอกทางพี่เนี่ยมัน
ทางไหนล่ะปู
อืมเอาเดี๋ยวก็แจ้งแจ้ง
นี่ ไปตั้งที่
เฮ็ด
โอ้เอาคือหาเก้างวดก่อน เก้ายัง
เบิ้ลหกเด้เบิ้ลหาหกเด้
บ่แม่นหกดิ
เบิ้ลหกเด้หาเก้าเด้
ห้าเก้า
หาเก้า
เออนี่ก็หาเก้าดิมันเป็นสี่ได้เก้าเด้นี่
พี่เขาต้องหมุนนะพี่ มาตั้งพี่มาตั้งพี่หมุนหมุนไหม
มันบ่ไปให้แล้ว
ฮะ
มาไปให้
ไปไปไป
ไปไปไปเออนั่นนั่นไปอยู่เว้ย
ค่อยค่อย เอาขึ้นอังลองอังลองอังลองดีเถอะ
นานแล้วไปเสียผ้าไปเสียกับไปวันนี้
ฮะ คืออังลองอังลอง
เอ้ยธรรมดาเด้อ โยมเพิ่นนั่น มาเฮ็ดไปเอาน้ำมนต์ไป
แชร์นะครับแชร์ไปเลยนะครับผมแชร์แชร์
เนาะ นี่ล่ะซื้อเลย YouTube ผู้ใดอยากถือเลขนี่งวดนี่ตัวเดียวเม็ดเดียว
ตัวเดียวเม็ดเดียว
มื้อนี้เสียวอันนี้น้ำเลยปูเสียวน้องสร้างไม่ปูเฮ็ดให้พร้อม
โอ้คักแล้ว
วันอังคารน้องสร้าง
สร้างไปเฮ็ดพุ่น
ตรงไหนครับ
เฮ็ดมัน
โอ้
อ๋อถ่ายถ่ายได้เสียไปเพิ่นตักตักน้ำเด้
ครับผมครับปู
ฮะ
ถ่าย
เดี๋ยว
หาเก้าเนาะ
อืม หาเก้า
เอาแคปแคป
ห้าเก้า
โอ้หมานมองหมดว่าหนึ่งนี่
เฮ้ยเมื่อวานนี่เลยคักเลย
ประมาณไหนครับ
เอฟ ซี นี่ได้คากเลยล่างเพราะแต่ปูบอกว่าล่าง
ลางเนี่ยเนาะบอกลางอย่างเดียว
ครับล่างอย่างเดียว
ล่างอย่างเดียว
หมดเบอร์หนึ่งนี่
ตัวนี้ปูก็ได้เหรอเด้
ได้หรอบ่ครับ
เฮ็ดแล้วเฮ็ดแล้ว
เฮ็ดสูตรนี่เฮ็ดแล้วแล้ว
สูตรเฮ็ดไว้ถ่าแล้ว แต่ว่าหันว่าเฮ็ดปากกาแดงไว้
ปากกาแดงมีอยู่ครับผมมาเขียนปากกาแดงเอาก็ได้ปู
ป้าลูกน้องคือมันน้องสบายกับลูกน้อง
นอนสบายแล้ว
แจกไปแล้วครับ จะปากแห้งเด้อ
ทางแข็งไอ้ จะละเฮ็ดไว้อยู่นี่ นี่
โอ้เฮ็ดไว้แล้วบ่ครับผม
แนวเด้
เอฟ ซี เฮาไปถาไปเมืองนำกันเด้อมาที่นี่ครับผมปูสิไปเขียนใส่กระดาษใหญ่ให้นะครับผม
อืม อืม
ไปเมืองนำกัน
แล้วเอาไปกิน
อันนี้เดี๋ยว
แตกแล้ว
แตกบ่แตกบ่แตก
โอ้
เอาไปอีกครับเอา
เข้าไป
เอาไปคือกัน
โอ้ดีครับ
กลับมาถึงทางสิ
นึกถึงทางตะกี้ ต้อง
อันนี้เฮ็ดไปแต่เหิงครับ
นี่ ว่างหันได้นี่
เฮ็ดเฮ็ดเมื่อกี้นี่บ่
เออเห็ด
แม่นบ่ครับ
แม่นจ้ะ
ที่เพิ่นเฮ็ดให้น้ำมนต์ให้เมื่อกี้นี่บ่ครับ
แม่น
นี่
อืม
นี่
เฮ็ดน้ำมนต์เฮ็ดเป็นตัวเลขบ่ทีนี้
ก็เรียนรีบๆไปเด้บ่ได้บ่ได้ย้ายย้ายเทียนเด้
เล่นเล่นเล่นเลย
เออโยมมันก็เห็นอยู่นี่บ่ได้ย้ายเทียนเด้ปูบัด
เดี๋ยว
เดี๋ยววันนั้นค่อยเอาน้องสร้าง
ครับเราสร้างค่อยเอาทีหลังเด้อ
เดี๋ยวเอา
ปูเขียนมือน้ำแน่ครับ ปูเขียนมือน้ำแน่ครับเขียนวันน้ำแน่ครับ
เนื้อน้ำเนาะเขียน
งวดของงวด
วันเนาะ งวด
สองพฤษภาคมหกสี่
งวด
อันนี้เฮ็ด
งวด งออัวดองวด
ห้าเก้านะครับเด้อห้าเก้าต่องวด
งวด งวด วันบ่เหรอ
งวดที่
หัว
ห้าเก้า
งวดที่เนาะ
ครับงวดที่ก็ได้ครับ
นี่ครับพี่น้อง
งวดที่
ห้าเก้า
ครับสองพฤษภา
งวดที่สอง
พอพอ พอพัน
สอง
สองสี่ก็ได้สองทับสี่ก็ได้โอ้สองทับห้าก็ได้ครับ
เนาะมันลึกเขียนจังซี่
ครับสองทับห้า
สองสี่บ่นี่
ห้าก็ได้ครับห้าอีกห้า
ห้า
ทับหกสี่ครับ
ครับ หกสี่เนาะ
ครับผมถือคือกันครับอ่านี่เด้อนะครับ
นี่
เอฟ ซี แช่แช่
งวดนี้งวดนี้งวดบัดนี้เขียนว่าว่างวดประจำเนาะ
นั่น
เออเขียนเลย
จำมาแล้วครับได้แล้วครับ
หรือหรือวันวันวันหรือว่าบัดนี้วันเนาะ
ครับ
วันเนาะ
บ่
วันได้แล้วครับนี่สองนี่เด้งวดสองเดือนห้า
ออก บ่ วันอาทิตย์นี่สิไหม
โอ้ ครับผมเอาปูเชิญ
ออกวันอาทิตย์เนาะ
ครับผม
เขียนว่าออกเนาะ ออก
ตัวเลขจดเทียนนะครับได้ห้าเก้า
วัน
ต่องวด
อา โทโททิศ ทอเต่า
หนึ่ง
แปด สี่ นี่
คือคำนวณนี่หนึ่งแปดสี่
แปดสี่แล้วนี่
โอ้
เด่น
ตรงใจมากคนไปเนาะนี่เนาะ
เด่นเด่นนี่
เอา
เอาทั้งเพจเบิ้งมาได้ครับรอติดตามทั้งคลิปเด้อครับพี่น้อง
เด่น
หนึ่งแปดสี่
เด่น
เด่น
อืม บานี้ตัวร่องนี้ห้า เกตสี่ อันนี้ตัวร่อง
สามตัวเนาะ
ตัวร่อง
เจ็ดสี่
อืมร่องบานี้จีจับคู่ให้
ครับ
จับคู่ สามตัวเอาสามตัวก่อน เกตเกตหลักร้อยยังยังอยู่เก่า ห้า แปด เจ็ดห้าแปด เจ็ดห้าแปด คู่เดียวเด้คู่เดียว คู่เดียว บานี้ บานี้ล่าง ล่างลงนี้เนาะ ล่าง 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 ล่างนี่ หนึ่งหนึ่งมาเลย
ครับ
เก้า
หนึ่งเก้า
หนึ่งเก้า นี่หนึ่งเก้าแล้วก็ หนึ่ง ห้า นี่มาสิมาสี่ นี่ สายนี่ เน้นที่สุดคือ ตัวหนึ่งเก้า
เน้นหนึ่งเก้า
กับห้าแปด ตัวนี้ตัวร่อง บัดนี้ตัวนี้เด้อบัดนี้
นะครับขึ้นสัญญาณไม่ค่อยดีนะครับด้วยพี่น้องเด้อนะครับ
ตัวนี้ ตัวนี้ตัวนี้เด้อ
ทางเพจแฟนเพจทุกท่านนะครับ
ห้าเก้า
ห้าเก้าตัวรองวะครับ
ห้าเก้า ตัวเด่นนี่ ตัวเด่นห้าเก้า ห้าเก้าแล้วก็ เจ็ด สี่ พ่อซ้ำนี่ ตัวร่อง ตัวตัวร่อง
โอ้เนี่ยเดี๋ยวตัดเดี๋ยวตัด
นี่ ซ้ำนี่ละนี่
อันนี้คือเลขที่ปูคำนวณได้บ่ครับ
เด็ก
หนึ่งแปดสี่
คำนวณ โตสิโม ตามพระสุมริวิภูมวนโมตวะพระสิโมตวะสิโมตวะพระสิโมตามพระสุมริวิภูมวนโมตวะสิโม ตามาพระสุมริวิภูโมตวะสิโมตามพระสิโมตวะสิโมตามพระสิริโมตวะสิโมตวะสิโมตวะสิโมตวะพระสิริโมตวะสิริโม ตามพระสุมริวิภูมนโมตวะสิโมตวะสิโมตวะสิโมตามพระสุมริ ทุขปตาจนิทุขาพยปตาจนิพยาโสกปตาจนิโสกาโหนตุ จนถึงสิ่งความสุขความเจริญหลงเรื่องมีโชคชัยโอ้ย คนกับสร้างอดซ่อนทีวีอดซ่อน ให้หลวงพ่อจงมีแต่ความสุขความเจริญหลงเรื่องมีโชคชัยขอให้มีโชคชัยใจยะติทานังลาพังโสติภะกยังสุขังพลัง อายุวันโนสุขังพลัง
โอ้ปู ทูบจุด ได้แปดเจ็ด
เจ็ดแปด
เจ็ดแปดโอ
เจ็ดแปดห้า
้
บ่ว่าว่าหันเนาะ
อาจจะเป็นแปดห้าได้นี่ตัวที่สามนี่
เจ็ดแปดห้า
อาจจะเป็นแปดห้าได้เจ็ดแปดห้าได้
คันมาของหวดก้อนนี่คักเลยปู
โดยถือข้าง
แปดเจ็ดเจ็ดแปด
นี่นี่นี่ก็ดี
ใช้ตัวใดครับปู
ห้าห้าแปดแล้วมันอย่างมันมันสิผสมกันหน่อยนึงอยู่นี่ มันเกี่ยวกันนี่มันไปตาม
ห้าแปดบ่ปูนี่เอง
ห้าห้าแปด
ห้าห้าแปด ห้าห้าแปดเลขขันน้ำมนต์
ในขณะมันในห้าห้าแปด
ครับห้าห้าแปด
อืม
โอ้พี่น้องครับเลขทูบได้เจ็ดแปดห้า
เลขทูบได้เจ็ดแปดห้า
ครับผมโอ้น้องสร้างมานี่เอาน้องสร้างมาเฮ็ด นี่น้องปูเนาะนี่น้องสร้างนะครับนี่น้องสร้างเอามาเฮ็ดพิธีขอโศก
สั่งไว้
เลขเลขขันน้ำมนต์
กับกับเงิน
เลขขันน้ำมนต์ได้ห้าห้าแปด
เลขเลขหยดเทียน เลขหยดเทียนน่ะ
ครับเอาเงินห้างทองปิงนี่เงินห้างทองปิงของแท้
ของแท้เลยนี่
ของแท้แน่นอนครับผมนี่
หายากเลย ของโบราณนี่
ของโบราณ
นี่ผู้ใดบ่เคยเห็นนี่แหละนี่เงินห้างทองปิงสมัยคนโบราณเขาใส่
ของแท้เลยนะครับปู่
ของแท้
เอามาทำพิธีวันนี้ครับมีแต่ของดี
นี่เบิ่ง
มีแต่ของใหญ่ๆ
ๆครับมีแต่ของดีๆของสร้างใหญ่ของสัตว์ใหญ่ครับมาขอพิธีวันนี้
อันนี้ของแท้เลยล่ะบ่ต้องว่าเป็นของปลอมเพราะว่า
ครับจะได้โชคใหญ่
เคยเห็นเคยสัมผัสมาไปอยู่ดงเศรษฐีนี่เป็นเดินจงกรมจนได้เหยียบได้
น้ำหนักมันต่างกันกับของอันอื่นบ่ปูน้ำหนักต่างกันเลยเนาะ
เออ น้ำหนักต่างกัน
มันเป็นทองสำริด
ไปเพื่อของเดียว
ครับเป็นสำริดแล้วก็น่องสร้าง
ผู้ใดได้คล้องผู้นั้นมีโชคมีลาภ
ครับผมเป็น
พวกมันนี่
ของคนกับสร้างติดเฮี้ยนติดโตไว้ตลอด
เออ
ครับ
ใคร
เอาไว้โอ้น้องสร้าง
นี่เก้กินดาเพิ่นว่าก่อเงินก่อทอง
ครับ ครับ
ครับ
นี่เอามานำนี่
ครับตะขอ
อันนี้แน่นอนเลยก่อเงินก่อทองนี่
กองเงินก่อทองเกี่ยวเงินเกี่ยวทอง
เกี่ยวเงินเกี่ยวทองเขามาใส่เฮี้ยนใส่ เสียนอนนี่ดี
เป็นมหาอำนาจในปูนนะครับตะขอสร้างเนี่ยเป็นมหาอำนาจ
เออเป็นข้า
มีแต่แนวดีๆเอามาพิธีมื้อนี้
อืม
ตะขอนี่เอามาไว้ตะเกาะเงินเกาะทองเกาะโศกเกาะหมานเกาะตัวเลขไว้ให้อยู่
ขอโชค ขอเลข
ครับตัวเลขเกาะนี่ไว้
นี่ได้ห้าห้าแปด
ได้ห้าห้าแปด
แต่มันแต่ตัวเบิ่งทางนี้เป็นเก้าเด้
ได้ห้าห้าแปดบ่ ฮะนะครับได้
เก้านี่ ตั้งผีแปด
เบิ่งเอานะครับพี่น้องตีเอาวิเคราะห์เอานะครับ
ของไงเด้มาเฮ็ดมื้อนี่เพี้ยของไง
ได้โชคแง่ครับ มื่อนี้เอาสัตว์ใหญ่มาขอโชค ขอมาน้ำกัน ได้ห้า ตัวตัวเลขชาติตัวหาเนาะ ห้า
ห้าห้าแปด
ห้าห้าแปด
ห้าห้าเก้า
ห้าห้าเก้าเลยเป๋าตัวนี้ไม่เลยเป๋าน้ำตัวนี้
อืม
เป้า
เบิ้ลหน้าบ่ อาจจะเบิ้ลหน้าเบิ้ลหลังเนาะ
เบิ่งหน้า
ห้าห้าแปดห้าห้าเก้า จุด
ครับท่านผู้ชมครับมาเมืองเลขถูกเด้อครับตอนที่ปูทำพิธีนะครับได้จุดธูปพร้อมกัน
นะครับ
เออ
นะครับได้เจ็ด
ถูกกันเป๊ะได้
อะไร
แปดห้า
กันเป๊ะได้นะครับ
นั่น
โอ้ครับผม
ขันมาหมดก้อนนี่คือ
ทำให้หมดก้อนมาเห็ดเนี่ยทำพิธีได้คักถือคักนะครับ
ครับ
อืม
เจ็ดแปดห้านี่
ถือเลยได้ทึ่งล่างทึ่งบนได้ยืได้
ครับ
คำนวณปูห้าหกอันนี้ก็ข้างบน
ห้าเจ็ด
แปด
ห้าเจ็ด
หัวแปดเจ็ดเนี่ย
นี่เด้อครับเลขใบโพธิ์นะครับสำหรับ เอฟ ซี ท่านใดที่เห็นในเลขใบโพธิ์นี่ก็ลองแคปหน้าจอแล้วก็ลองเอาไปวิเคราะห์พิจารณาเด้อนะครับ
เออได้ได้ วันนี้ว่าต้องได้ปังปังเลย
ปังปังยั่วแท้
เออสั้นที่มีสารกับคนกับสั่งมากปังปังเลยว่า
ครับสาธุ
แน่นอนเลย
ครับ
อืมต้องได้กันดอกต้องนี้ถึงแน่นอน
ห้า
ผู้ใดอยากเบิ่งเขาเบิ่งรถนี่ว่าเดิน
ห้า แปดห้าห้าเก้าเอา
ช่วงนี้หาเลขมัน
เออห้า
วิเคราะห์เอานะครับเนาะจับเอาแคปเอาเอาของยังไม่ทำพิธีมั้ยเนาะ
เก้าก็ได้ถ้านี่มา มาทำวิธีอันนี้ก็คือ
อันนี้อันนี้
ห่วงสร้าง
ได้ตัวเลขชุดเดียวก็ได้ตัวเลขตัวเดียวก็ได้นะครับพี่น้อง
ง่วงสร้าง ตัวนี้เงินห้างเงินห้างทองปิง
อืม
อืม
ตัวนี้น่องสร้าง
หนองสร้างอันนี้มือนี่คือเกี่ยวคือกันเด้เกี่ยว
ครับดูดเงินดูดทอง
เออเอาเอามาหาหาปาก
ครับผม
ก็คือนี่แหละเกี่ยวมาดูดเข้ามา
ครับดูดเงินดูดทองผู้ใดมีใบที่เนื้อที่โตเงินทองบ่หมดครับผมคือจังอ้อยกับปากสร้างละปู
อืม
นี่อ้อยกับปากสร้างคือเงินทองเขาในมือหันอย่างเฮานี่แหละครับ
นี่ แข็งมาคักเด้นี่
แข็งครับแข็งอืม
อ่านะครับผม สนใจก็เบอร์โทร
นิ่งครับแล้วก็
แต่แต่นี่ก็ของดีเด้นี่อยู่นี่
อยู่ใต้คลิปนะครับผม
เส้นเพิ่น
นะครับโทรเดี๋ยวนี้นะครับเด้อใครสนใจนะครับตะกรุดลูกช่างตะขอช่าง
นี่ตะขอสร้าง
แล้วก็สร้างนี่
ตะขอสร้าง
นะครับศูนย์
เห็นแต่แก้กินดานี่แล้ว
หกสี่
ครับผมตัวนี้
เอาไปแล้วรวยนี่ผู้ใดผู้ใดเอาก็สร้างไปนี่ก่อเงินก่อทอง
สี่หนึ่งหกเจ็ดสองหกเก้านะครับ ศูนย์หกสี่ สี่หนึ่งหกเจ็ดสอง
ครับผมผู้
แน่นอนเลย
หกเก้านะครับจดนะครับจดจดนะครับจดเลยเด้อนะครับ
ใดมีไว้ติดเงี้ยติดซ่านติดเนื้อติดโตดีครับเกาะเงินเกาะทองเรียกเงินเรียกทองนะครับผมขนาดพญาสร้าง
หากสนใจนะครับเช่าบูชานะครับ
ตัวใหญ่ๆเพิ่นก็ยังย่านยังย่อมเนาะนะครับ
ศูนย์หกสี่สี่หนึ่ง
อืม
ขนาดพญาสร้างตัวใหญ่เพิ่นก็ยังย่อมนะครับสำหรับ
หกเจ็ดสองหกเก้า
เอฟ ซี ท่านใดที่สนใจ
ศูนย์หกสี่
เอาเบอร์โทร
นี่เส้นคนหางสร้าง
สี่หนึ่งหกเจ็ดสองหกเก้านะครับ
เอาเบอร์โทรนำ คนกับสั่งปูว่ามีจะจะโทรมาเอาน้ำปูปูบ่ได้ บ่ได้เอาไว้
นี่
เพราะว่าตะกวดตาดกับพ่อเฮียง
นี่นี่ ครับนี่คนหางสร้างนี่สีขาวนี่หางสร้างเผือกงอก
สีขาว
ตำราโคจสารหางงอกนี่หางดำหางสร้างมีอยู่สองสีเด้อนี่ของสร้างแท้
มันมีสองอย่าง
สองอย่างครับผมหางสร้างนี่คือปัดรังควานปัดสิ่งบดีออกจากเนื้อจากตัวแต่สุอย่างนี่ก็บรรจุเข้าไปในนี่แหละครับนี่ก็บรรจุเข้าในนี่ครับ
เขา เขาในนี้แล้วนี่นี่
อย่างละน้อยเข้าไปในนี่แล้วเพิ่นว่าตะกรุดลกสร้างนะครับที่ท่านผู้ชมเห็นที่ในโฆษณานั่นแหละครับนี่แหละครับทุกอย่างบรรจุเข้าไปในนี่อย่างละนิดอย่างละน้อยครับเข้าไปเป็นมวลสาร
พอได้ค่าน้ำมัน
ครับ
กับคนกับสร้างไปหันไปนี้
ครับผมเดินทางไปเนาะ
เดินทางค่าน้ำมัน เป็นไปเหนือที่เอิ้นไปเหนือที่ทั้ง
เป็นเหนือไปใต้
เหนือลงใต้
ครับผมขันสนใจก็
อีสานเหนืออีสานใต้ครับรู้เบิร์ดครับผมทีมงานมือใจ
อีสานเหนือเอออีสานเหนืออีสานใต้เออ
ขันสนใจก็โทรมาเบิร์ดหน้าจอเนาะปูเนาะ
มือไม้ใกล้ใจเอื้อม
เออเบอร์หน้าจอของคนกับ
เอาเด้อครับเด้อพี่น้องอ่ะ
ครับโทร
สร้างครับ
ตัวเลขครับที่ทำพิธีในมือนี้นะครับได้
โทรมาหาปูปูอันให้ทางคนก่อสร้างส่งให้ ครับท่านผู้ชมนะครับเดี๋ยว
น้องสร้าง
สรุปเด้อบัดนี้ครับสรุปสุดท้ายนะครับสรุปสุดท้ายเด้อบัดนี้ เอฟ ซี นะครับผมยังคงสุดท้ายจะจะ
แป๊บเดียวนี่ได้เป็นคนละสามพันเนี่ยจังเปิดโลกเมืองเนี่ย
นี่ นี่เลขขอน้องสร้างเลขขอน้องสร้างนี่ปูเพิ่นเฮ็ดพิธีได้ห้าห้าแปด ห้าเก้านะครับเขาก็มาแยกเอานะครับ
บริเขียน บริเขียนนำมันไว้เนาะ
นะครับห้าห้าห้าแปดนะครับผมแล้วก็จุดธูปได้
เออ
เจ็ดแปดห้านะครับเจ็ดห้าแปดเราไปหกประตูก็ได้นะครับผมสำหรับการขอนะครับเลขขอน้องสร้างเด้อแคปหน้าจอได้
เออ เข้ากันหมดเลย แล้วก็เลขกัน ปุ่นปูกับเข้ากัน
ครับตัวตัวฟังนี่นะครับผมเป็นเป็นเลขสูตรนะปูเนาะเลขสูตรคำนวณ
คำนวณ คือคำนวณของปู
นะครับสูตร